กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเรายังคงอยู่กันที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับคุณลุงบุญชูและคุณไพบูลย์อยู่กับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยนะครับในเรื่องของนี่ฮะอ้อยตรงที่เราเห็นตรงนี้นะครับต่อจากคราวที่แล้ว แต่ว่าอ้อยที่แปลงนี้หรือว่าไร่ตรงนี้นะฮะเป็นอ้อยอินทรีย์นะครับ
ครับ
วิธีการดูแลการปลูกแบบนี้แตกต่างกับอ้อยทั่วไปไหมครับคุณลุงครับ
มันมันก็แตกต่างตรงว่าที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ใช่
อืม
ไอสาร ไอ
ก็ไม่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง
ไอ ไม่ ไม่ไม่ฉีดอะไรทั้งนั้นสาร
ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า
อืม ครับ
ครับ
นี่คือความแตกต่างนั่นเอง
ครับ
คุณลุงครับอย่างการที่เราปลูกอ้อยอินทรีย์แบบนี้นะครับดูแลยากไหม
มันมันก็ไม่ยากนะครับ
ไม่ยาก
ไม่ยาก
ทั้งที่เราไม่ใช้สารเคมีเลยนะ
ครับ
เจริญเติบโตได้ดี
มันก็ได้ดี
นะครับเพราะฉะนั้นคุณลุงต้องใช้ในส่วนของปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
ครับ
นะครับและผลิตภัณฑ์ตรงหน้าของเรานี้นี่เองครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์วังขนายนะฮะทำออกมาเพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยเฉพาะเลยแล้วก็มีวิธีการใช้ก็แตกต่างกันออกไปด้วย
ใช่ครับ
อย่างปุ๋ยอย่างแรกที่เราจะใส่ในส่วนของการปรับหน้าดินน่าจะเป็นตัวไหนฮะ
อ่า เราจะปรับ ถ้าจะปรับเราหน้าน่าจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับอืมอันนี้คือเป็นปุ๋ยอะไรฮะอันนี้
ครับผม อ่า อันนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ตามมดเขียวครับผม
ครับ อืมใส่ตัวนี้ปรับในส่วนของหน้าดินก่อน
ครับผม
นะครับเมื่อเรานำท่อนพันธุ์ของอ้อยเนี่ยไปปลูกแล้ว
ครับผม
นะครับขั้นตอนต่อไปการบำรุงเราต้องใส่ในส่วนของอะไรเพิ่มเติมครับในส่วนของปุ๋ยฮะ
อ๋อ ก็คือ อ่า พอก่อนก่อนจะปลูกนะครับ คือพอไถพรวนเสร็จสรรพแล้วก็ทำการ อ่า ชักร่องอะไรแล้วนะครับ
ครับ
ก็ใส่ปุ๋ยเอ่อรองพื้นก่อนครับ
คุณสมบัติของปุ๋ยรองพื้นตรามดเขียวช่วยในเรื่องของอะไรจำเป็นไหมฮะว่าเราเราต้องใส่
ก็ ก็คือจำเป็นครับ
อืม
ก็เหมือนกับว่าเป็นอาหาร
อืม อืม
อ่า เป็นอาหารให้กับ
ครับ
อ้อยครับ พอเวลาเรากบไปแล้วเนี่ยครับ
อืม
พอราดน้ำเนี่ย พออ้อยเอ่อเริ่มแตกหน่อหรือว่าแทงรากไปเนี่ยจะได้ได้รับอาหารได้เลยครับ
ครับ
ดูด ดูดอาหาร อ่า ที่เราใช้รองพื้นไปนะครับ เพื่อมาเลี้ยง
อืม
ลำต้นให้เติมโตขึ้นมาครับ
คือจำเป็นต้องใช้รองพื้นก่อนอันดับแรกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วอ้อยที่ต้องการการเจริญเติบโตนี่อาหารนี่เป็นสิ่งสำคัญ
ครับผม ครับ ครับ
นะครับใส่รองพื้นก่อน
ครับผม
นะครับอ่ะต่อไปครับผม
อ่ะ ต่อไปพอเสร็จสรรพ พออ้อยงอกแตกกอขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
อ่ะ เราก็ใส่แต่งหน้าต่อครับ
แต่งหน้าเลย
ครับผม
นะฮะเหมือนรองพื้นอย่างเดียวมันยังไม่เนียนต้องแต่งหน้าซ้ำเข้าไป
ครับ ก็คือว่าที่เราใส่รองพื้นไปเนี่ย
นะครับ
อาจจะ เอ่อระยะเวลาที่อ้อยโตขึ้นมาเนี่ยอาจ
ครับ
อ่าอ้อยอาจจะดูด ดูดซับหรือว่าใช้ไปแล้วครับอาจจะเหลือบ้างแต่อาจไม่มากก็คือเราก็ใช้แต่งหน้าเนี่ยเสริมเข้าไปเพื่อเป็นอาหารให้อ้อยต่อไปเพื่อใช้ในการเอ่อเจริญเติบโตของลำต้นครับผม
อืม ต่อไป
ครับผม
นั่นเองนะครับผมเอาละฮะเรามีการเอ่อรองพื้นแล้วแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับ ต่อไปครับผมเห็นว่ามีเป็นกระป๋องแบบนี้ด้วยนะฮะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้
อ๋อครับผม อ่าปุ๋อ่าปุ๋ยปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพครับ
เป็นปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ
ครับผมตัวเนี้ยอ่ะ
คุณสมบัติเป็นไงบ้างฮะ
คือใช้อ่าฉีดพ่นครับอ่าให้พืชได้รับอาหารทางใบครับ
อื
ครับ
มนอกจากช่วยปุ๋ยที่เรามีเนี่ยช่วยในเรื่องของทางรากแล้ว
ครับผม
อันนี้คือจะตรงทางใบเลย
คือ ครับถ้าอ่าก็เหมือนคนก็คือเป็นอาหารเสริมอะครับ
อื
ครับผม
มนะฮะเหมือนคนร่างกายจะแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยก็ต้องมีวิตามินเสริมเข้าไป
เพื่อให้ ครับ
นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
อืมเขาจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างฮะ
อ่าก็คือว่าช่วยให้เอ่อพืชเนี่ยครับ ใบเขียวอุดมสมบูรณ์แล้วก็สามารถสังเคราะห์แสงมาเลี้ยง
ครับ
ลำต้นนะครับให้เจริญเติบโตขึ้นครับ
ครับ อืม
คือตัวเนี้ยครับจะช่วยครับ
ครับ ทำให้พืชเหมือนสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นอย่างนี้แหละฮะ
ครับผม
นะครับ แบบนี้นั่นเองนะฮะ และในวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับ คุณลุงบุญชูนะครับ ขอบพระคุณครับ คุณไพบูลย์ด้วยนะครับ
ครับ
ที่วันนี้มาให้ความรู้นะครับกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ว่าทำอย่างไรครับถึงประสบความสำเร็จในการทำอาชีพเกษตรกรแบบนี้ ก็คือแบบนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับ การทำเกษตรแบบอินทรีย์ครับในครั้งต่อไปครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับ จะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามอีกหนึ่งเกษตรกรครับที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน จะเป็นอย่างไรคอยติดตามในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอยากลดต้นทุนการผลิต แต่เพิ่มผลผลิต สั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด